สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงรายปักษ์กันนะคะ เป็นดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม ถึงสิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะเริ่มต้นที่ชาววันอาทิตย์ก่อนนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่มาให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ ทั้งหมดสามใบนะคะ ชาววันอาทิตย์ท่านได้ไพ่ใบไหนบ้างนะคะ ท่านได้ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ The Fool แปลว่าความสุข การเดินทางนะคะ การทำอะไรแบบตามใจชอบของท่านได้ มีอิสระในความคิดความอ่านในการแสดงออกคือชิวๆเลยไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่สองค่ะ ท่านได้ไพ่พลังงานไพ่ห้าถ้วย อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คำว่า The Fool เนี่ยถ้าเป็นความรักแปลว่า คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะผูกมัดได้รักได้แต่ไม่ผูกมัดท่านอาจจะรู้สึกกังวลในภาวะความรักที่เป็นอย่างนี้อยู่ก็ได้นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ ท่านได้ไพ่ The Sun ค่ะ แน่นอนค่ะ ถึงแม้จะมีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจอยู่ที่ไพ่ห้าถ้วยถ้าเป็นความรักนะคะ แต่แล้วเมื่อไพ่ใบสุดท้ายเป็น The Sun ก็แปลว่า ความ พยายามหรือการใช้เวลาในการเรียนรู้กันในที่สุดท่านจะชนะใจเขาได้ใจเข้ามาครอบครองและเปิดความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ The Sun คือแสงสว่าง การเปิดโอกาสดีๆ ความรักถูกเปิดเผย แล้วก็เป็นความรักที่จะไปถึงการเป็นครอบครัวได้นะคะ ส่วนถ้าเรื่องงานแปลว่างานท่านจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ถ้าท่านอยู่ในช่วงฝึกงานแปลว่าผ่านงานนะคะ แต่ถ้าท่านทำงานอยู่แปลว่าท่านมีโอกาสได้รับหน้าที่ใหม่ๆ ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีโอกาสซื้อรถซื้อบ้านในปักนี้ ดวงปังนะคะ หมายเลขที่ได้นะคะ ก็คือหมายเลขศูนย์ ห้าหนึ่งเก้าค่ะ ดวงคนวันอาทิตย์หมายเลขของท่านปักนี้นะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าค่ะ เราต่อด้วยคนวันจันทร์เลยนะคะ คนวันจันทร์ค่ะ ท่านได้ไพ่หนึ่งถ้วย โทษทีค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ อ่า พลังงานธาตุน้ำ ความสุข ความอิ่มเอมใจนะคะ ห้าไม้เท้า มันแปลว่าความขัดแย้งได้ หรือแปลว่าปัญหาที่มีอยู่ ท่านจะขจัดมันด้วยตัวของท่านเองค่ะ ขอใบที่สามค่ะ คนวันจันทร์ ท่านได้ไพ่ The Moon ค่ะ อ่า น่าจะเครียดเรื่องงานพอสมควรนะคะ ไพ่แบบนี้นะคะ คือเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ อ่า ท่านได้หมายเลขนะ ห้าหนึ่งแปด นะคะ ห้าหนึ่งแปด เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ในปักนี้อาจจะเป็นความวุ่นวายในเรื่องงาน ที่ท่านจะต้องเข้าไปจัดการดูแลเข้าไปด้วยตัวเองนะคะ ถ้าทำงานเป็นทีมเวิร์กอาจจะมีความ ขัดแย้งอะไรกันอยู่บ้างนะคะ แต่คนวันจันทร์เนี่ยจะ เข้าไปที่จะไกล่เกลี่ยประสานรอยร้าวในเรื่องของความขัดขัดแย้งของคนในองค์กรหรือในทีมงานเนี่ยให้มันลุล่วงผ่านไปได้นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นความรักอาจจะยังไม่ ชัดเจนอาจจะ คนที่ไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนอยู่แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะแต่แค่มันยังอยู่ในสถานะแบบอึมครึม แต่ถ้าคนที่เป็นคนรักกันอยู่แล้วนะก็แปลว่าห่วงใยกันมากคิดมากกังวลห่วงมากจนเกินไปอ่าประคบประหงมดูแลจนเกินไปก็ได้ไพ่แบบนี้นะคะถ้าเป็นความรักนะคะถ้าเป็นโชคลาภอาจจะได้ลาภจากความฝันนะคะอ่าได้ลาภจากความฝันหรือเลขทะเบียนรถค่ะหมายเลขที่ขึ้นในดวงของท่านนะห้าหนึ่งแปดค่ะวันอังคารค่ะตามด้วยคนวันอังคาร คนวันอังคารท่านได้ไพ่หมายเลขสองดาบ ความลังเลการตัดสินใจหรือการรอคอยอะไรบางอย่างความสุขสมหวังที่ไพ่พลังงานเก้าถ้วยขอใบที่สามนะคะพลังงานราชาดาบค่ะชาววันอังคารนะคะไม่ว่าท่านจะรอข้อมูลข่าวสารรอการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของท่านเองก็ได้หรือการตัดสินใจของคนอื่นคนรักคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องท่านจะได้ข่าวดีค่ะเก้าถ้วยคือเฉลิมฉลองราชาดาบคือชัยชนะและความสำเร็จนะคะถ้าเป็นเรื่องงานถ้าใครไปสมัครงานนี่รอฟังจะได้งานไหมหรือใครไปสอบรอฟังว่าสอบผ่านไหมอันนี้สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะถ้ารอเรื่องพวกนี้อยู่หรือรอการปรับความเข้าใจกับคนรักเขาจะเป็นฝ่ายที่ทักกลับมาหาท่านก่อนได้พูดได้คุยกันมีเกณฑ์จะนัดเจอเจอกันก็ได้นะคะส่วนเรื่องเงินถ้ารอเรื่องเงิน ท่านอาจจะไปทำเรื่องสัญญาเอกสารกับทางธนาคารก็ถือว่าผ่านเหมือนกันนะคะรอเรื่องเอกสารที่จะเดินทางไกลก็ผ่านเหมือนกันนะคะเรื่องเงินก็ถือว่ายังดีนะคะแปลว่าเก้าถ้วยกับราชาดาบเงินท่านยังรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะอันนี้คือดวงคนวันอังคารหมายเลขของท่านนะคะ สองเก้าค่ะสองเก้าค่ะโอเคค่ะหมายเลขวัน วันนี้ของคนวันอังคารปักนี้นะคะต่อไปคนวันพุธ พุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะท่านได้หมายเลข อ่าหกไม้เท้านะคะ หมายเลข อ่าอันนี้ไม่มีหมายเลขเป็นไพ่อัศวินดาบค่ะใบที่สาม ไพ่ Page of Cup ค่ะ พลังงานไพ่ของคนวันพุธนะคะดีมากเลยค่ะท่านมีเกณฑ์เอ่อเขาเรียกเกณฑ์เดินทางนะคะเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมีเกณฑ์ไปดูงานอ่า มีเกณฑ์ได้รับรางวัลความสำเร็จนะไปแข่งขันอะไรก็ชนะนะคะ ผลงานในเรื่องงานที่ทุ่มเทลงไปท่านทำเต็มที่แล้วท่านย่อมได้รับของขวัญหรือรางวัลจากหัวหน้าเจ้านายได้นะคะในสิ่งที่ท่านทำลงไปในเรื่องงานเนี่ยมันเป็นผลงานที่ดีเด่นไปแข่งขันอะไรก็ชนะอยู่แล้วหรือท่านทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจท่านก็ปังมากๆโดยเฉพาะใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกการเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับ อาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าความสวยงามนี่ก็ปังนะคะถือว่าดีมากๆค่ะ ถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะการเงินท่านก็ดีค่ะมีเงินเข้ามาหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะงานมีทั้งงานหลักและก็งานเสริมเนี่ยมีรายได้เข้ามาตลอดเลยค่ะ ความรักนะคะถ้าเป็นความรักใครโสดอยู่แปลว่าจะมี ความรักเข้ามาคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดจะเป็นคนรักแต่พอมาเจอกันตอนนี้เกิดปิ๊งเป็นความรักกันเกิดขึ้นได้เลยนะคะหรือบางท่านเจอเพราะสังคมโซเชียลพูดคุย ก็ปรับเป็นคนรักกันได้แต่ถ้าใครเป็นคนรักกันอยู่แล้วความรักมีโอกาสพัฒนานะคะอาจจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานและใครอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอาจจะแพลนตั้งครรภ์มีบุตรนะคะนี่ก็คือดวงคนวันพุธค่ะต่อไปค่ะดวงคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสท่านได้ไพ่อัศวิน ไม้นะคะไพ่พลังงานธาตุไฟนะคะแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะใบที่สามค่ะคนวันพฤหัสท่านได้ไพ่เดอะสตาร์ เรื่องงานนะคะงานเนี่ยนะคะจะ ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะในเรื่องงานนะคะถึงแม้อาจจะรอคอยข่าวเรื่องงานนี่แหละว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยเราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ไหมเจ้านายสนับสนุนไหมหัวหน้าสนับสนุนไหมค่ะว่าท่านได้รับการสนับสนุนมีโอกาสที่จะ ถูกโปรโมทปรับเงินเดือนขึ้นได้อย่างแน่นอนในเรื่องของงานนะคะแต่บางคนก็อาจจะอยู่ในกรณีที่อยากเปลี่ยนงานก็มีอันนี้ก็เปลี่ยนได้ค่ะบางท่านก็มองว่าอยู่ที่เดิมมันมัน คือมันไปได้แค่นี้แหละมันคงไปต่อแบบรุ่งเรืองมากมากๆไม่ได้ท่านก็สามารถที่จะ move นะคะไพ่สตาร์เปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนะคะท่านมีโอกาสได้งานใหม่ก็ได้สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานนะคะอันนี้จะแปลเรื่องงานประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะแปลว่าเงินเข้ามาตลอดแต่ยังมีเงินรั่วออกนะคะดูฮวงจุ้ยที่บ้านน้ำรั่วน้ำซึมที่หลังคาหรือเปล่านะคะช่วย ไปปิดตรง เขาเรียกว่ารูโหว่ตรงนั้นแหละค่ะทำให้เงินไหลออกเข้ามาก็ไหลออกไปปิดปิดตรงนั้นเงินท่านจะเก็บอยู่นะคะอ่าก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการเงินแต่การเงินเข้ามาตลอดนะคะอ่าก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยการรอคอยค่ะไพ่แบบนี้ไพ่ราชินีพระจันทร์รอคอยจนท่านคิดว่า เฮ้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะเทจะทิ้งอะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจของท่านอยู่นะคะบางท่านก็อาจจะเทแล้วจริงๆอาจจะไม่ไม่อยากรอเมื่อไม่ชัดเจนเมื่อไม่เห็นค่าไม่พัฒนาไม่เปิดตัวสักทีนะคะคนวันพฤหัสอาจจะเป็นฝ่ายเทจริงๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไม่ใช่เขาเทเราแต่เราเทเขาค่ะเออไพ่บอกประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะแต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาก็อาจจะแปลว่าก็ยังไปด้วยกันได้นะคะโอเคค่ะคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ท่านได้พลังงานไพ่ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่ พระสังฆราชก็อีกใบค่ะ ได้ไพ่สามดาบนะคะ คนวันศุกร์นะคะท่านอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็กตามอยู่นะใครที่มีกรรมเรื่องของการ เกี่ยวข้องจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ยังมี ดวงวิญญาณติดตามอยู่ให้บวชนะคะหรือไม่บวชบวชไม่ได้ก็ต้องถวายผ้าไตรนะคะให้ให้เขานะคะให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ อธิษฐานจิตด้วยนะคะว่าให้ตัดขาดอย่าอาฆาตพยาบาทขอให้เปิดทางกับชีวิตของท่านนะคะดวงท่านจะปังขึ้นทันทีนะคะสำหรับคนวันศุกร์ถ้าใครติดกรรมเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งการขอขมากับผู้ใหญ่นะคะถ้าล่วงเกินคำพูดอะไรก็ตามที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเผลอไผลไปก็ขอขมากรรมกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีเกิดขึ้นนะอาจารย์พูดเฉพาะที่หน้าไพ่เปิดขึ้นมานะคะ อ่าถ้าเป็นเรื่องงานนะคะท่านเครียดอยู่ก็จริงนะคะไพ่สามดาบแต่มันไม่ได้แปลว่าถึงขั้นจะต้องเปลี่ยนงาน อาจจะน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะน้อยใจว่าเราทำงานเยอะแต่ทำไม ยังไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าให้อดทนนะคะท่านยังอยู่ตรงนี้ได้ยังมีโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นแค่ต้องอดทนในเรื่องของงาน ส่วนเรื่องของเงินเนี่ยมีรายได้เข้ามาแต่ท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินออกไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้นก็ได้หรือใช้จ่ายกับครอบครัวญาติพี่น้องช่วยเหลือคนอื่นอยู่เหมือนกันนะคะอ่าอันเนี้ยถึงบอกว่าถ้าอยากเก็บเงินได้ต้องต้องไปอุดรูรั่วนะคะ อ่าประมาณนั้นเกิดขึ้นด้วยนะคะโอเคค่ะ คือเจ้ากรรมนายเวรนะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะคะก็ไปปิดช่องว่างตรงนั้นนะคะ อ่าถ้าเป็นเรื่องของอ่าความสำเร็จนะคะในเรื่องของโชคลาภนะอาจจะได้จากอืม กุมารนะคะได้เลขกุมารอาจจะขอนะกุมารไข่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่หมายเลขในดวงของท่านคือห้าสามนะคะห้าสามค่ะโอเคคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะท่านได้ไพ่ สิบ สิบถ้วยไพ่ดีค่ะ แล้วก็พลังงานราชินีไม้ขอใบที่สามค่ะราชินีถ้วยคนวันเสาร์ดวงปังมากเลยค่ะ อ่า เด่นในเรื่องของทั้งความรักและการงานเลยนะความรักเนี่ยถือว่าเป็นคู่กันเลยนะคะเป็นคู่กันเขารักท่านมากเปิดตัวท่านอย่างแน่นอนนะคะเขาจะมองว่าท่านเป็นผู้หญิงเก่งเก่งและก็สวยอ่างานทั้งในบ้านนอกบ้านเลิศเลยท่านมีความสามารถแต่ถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็มองเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขามองว่าท่านให้เกียรติผู้หญิงดีอ่าเป็นคนมีความสามารถรักครอบครัวอะไรมีความรับผิดชอบสูงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดีค่ะดีทั้งงานและความรักนะคะงานก็ปังนะความรักก็เด่นนะคะคนนี้เป็นคู่ของคุณแล้วนะคนที่คุยกันอยู่คบหากันอยู่เนี่ย นะคะการเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะคะเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เด่นทุกด้านเลยนะคะส่วนหมายเลขของท่านคือหนึ่งศูนย์ค่ะหมายเลขปักนี้หมายเลขนำโชคนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ